วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาชมที่ดินหนึ่งในไม่กี่แปลงที่เหลือของโครงการ All Season สอง ครับ โครงการนี้ ใกล้กับถนนรอบอ่างเก็บน้ำชัฎป่าหวายเพียง หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้น ลักษณะของที่ดินนะครับจะเป็นที่เชิงเขานะฮะตาม ลักษณะภูมิประเทศของอำเภอสวนผึ้งเลยครับ ที่ดินเราอยู่ทางด้านเหนือ ของอ่างเก็บน้ำมีความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องของน้ำท่วมได้เลยครับ ในแปลงที่ดินของเราจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่หนึ่งต้นนะครับ อายุมากกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นต้นตะขอ หลายๆคนอาจจะ รู้จักหรือว่าเคยได้กินลูกของตะขอที่เอามา ยำกลั้วกับพริกเกลืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ รสชาติดีมาก ส่วนตำแหน่งของต้นไม้เนี่ยครับก็จะอยู่เยื้องไปทางโซนด้านหน้า ลูกค้าสามารถเก็บไว้ให้ร่มเงา และก็ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากๆเลยครับ ที่ดินของเราล้อมรั้วคอกม้าสามชั้นไว้ด้านหน้านะครับ และก็อีกสามด้าน ด้านข้างและด้านหลังเนี่ยจะเป็นรั้วลวดหนามความสูงเจ็ดชั้นนะครับ ขนาดของที่ดิน หนึ่งไร่หนึ่งงานห้าสิบตารางวา มีความกว้างอยู่ที่ สามสิบ เมตร และความลึก เจ็ดสิบสอง เมตรครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเป็นถนนคอนกรีตของหมู่บ้านนะครับ มีความกว้างของตัวผิวคอนกรีตเนี่ยอยู่ถึง แปด เมตรเลยครับ นั่นหมายความว่า ขับรถได้แบบสะดวกสบายมากๆนะฮะ และเมื่อกี้อย่างที่บอกไปว่าที่ดินของเรามันเป็นลักษณะเชิงเขาใช่ไหมครับ ทางโครงการก็ได้จัดเตรียมรางระบายน้ำไว้ให้กับทุกแปลง ซึ่งอยู่ทางด้านหน้าของของแต่ละแปลงอยู่แล้วนะครับ รางระบายน้ำนี้ช่วยอะไร ช่วยในการระบายน้ำฝน เวลาที่ฝนตกลงมาแล้วก็ไหลมาทางด้านหน้านะครับ ก็จะลงรางออกไปนะครับ ไฟฟ้า ทางเราได้จัด เตรียมขยายเขตไฟฟ้าไว้ให้กับทุกแปลงนะครับ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องขยายเพิ่มนะฮะ รวมไปถึงไฟสว่างสองทางที่ทางโครงการแถมให้เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ อ้อและก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆนะครับ ทางโครงการ ได้ดำเนินการขอขยายเขต การประปาภูมิภาคมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการทำงบประมาณและก็การดำเนินการนะครับ สิ่งซึ่ง น้ำประปาภูมิภาคก็จะทำให้การใช้ชีวิตของลูกค้า มีคุณภาพมากขึ้นนั่นเองนะฮะ ที่ตั้งของโครงการเนี้ยแม้ว่าจะอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำความสะดวกสบายอื่นๆอย่างเช่นตลาดนะครับ โรงพยาบาล รวมไปถึงปั๊มน้ำมันซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับ อยู่ห่างเราเพียงแค่ สามจุดห้า กิโล แน่นอนครับลูกค้าสามารถสั่งของ Delivery จาก เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ด้วย นะครับ แปลงนี้เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบ ตารางวา เราขายเพียง เก้าแสนห้าหมื่น บาท ลูกค้าจ่ายที่ตัวเลขนี้เลย ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาที่ช่องทำเลดีนะครับ เข้ามาดูที่ดินกันก่อนนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงพูดคุยกันได้นะครับ